แล้วก็มาตึ้งหนังนี่ก็มันก็นกกันหมดพี่น้อง
ตึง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 
นอนกันแต่เขา
ตึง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 
นอนกันนะแต่เขาลองกันแต่เขา
เอาไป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  เออไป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 
พี่ทวีก็ไปช่วยน้องติดข้างหน้า
เอาไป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 
ได้
ทางนี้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  เอาขึ้นนอกถนนเดี๋ยวตรงนี้ดีกว่า
ยาว
เดี๋ยวจะรอดเล่อยู่ไม่ได้ มั่งในพักมั่งใจพลังฮิตเลย
เดี๋ยวนี้ป้าเอาไม้นะปุ้ย
ของ ให้คนบอกไม่คนบอกอย่าบอกให้
เออ บันบือเดี๋ยวนะ เอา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  ตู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  ตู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 โอ้ยถนนไม่ดีถนนไม่ดีนะเนี่ยตึงตึง ตึงตึง